ห้าสิบเอาวะ
สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มาอยู่กลางป่าหิวข้าวไปเนี่ยขึ้นมาก่อนละ มามาสาวเฉิมจะมารีวิวกลางป่าเลยนะคะ น้องยุดฝากมาให้พี่น้องเบิ้ง แหนมแม่เตี้ยค่ะช่องอร่อยนัวอันนี้อย่างนี่ <laughs> ใบไม้เออ เออตัวกินสาวเฉิมแหนมน้องยุทธนะคะเป็นแหนมหมูช่องอร่อยนัวนะคะพี่น้องแหนมแม่เตี้ย หิวข้าวโอ้ยสาวเฉิมนึกว่าสาวเฉิมเอาบอกพริกมาสาวเฉิมลืมแพ็คนึงจะมีหกห่อแล้วค่ะ ลายโอ้ยหิว กินข้าวจะค้ำกันหิวข้าว
หมอเอามาน้ำปลาเป็น
สิไปต่อได้บ่เนี่ยพี่น้องว่าเนี่ย เพราะว่าอย่างอู้แกนดีนี่เนาะ นี่ แพ็คหนึ่งมีหกห่อค่ะ หิวข้าวอยากโอ้ยสาวเฉิมอยากบอกพริกกันเลยไม่ได้กินผู้เดียวเอาบอกพริกสาวเฉิมออกบุนี่ อืม อืมแซ่บบ้ามาเธอกินละ
สมดีก็แล้วแซ่บพอดีจะมักก็มีละแคนอุ่นตุนดี
เนาะสมกำลังพอดีมือเนี่ยค่ะ อืม มา อืม อืมหายังไม่กินเผ็ด
เอาสีแดงก็บ่มีไหม
ตรงนี้
อืม
สีแดงบ่มีได้ป่ะ
อืม
โอ้ยสีเหลือง
เปรี้ยวพอดีแซ่บ อืม กินกับสมยังก็ไม่แซ่บฮะ มันกินกับยังกับประมาณเขาคือสม สมปลาสมแหนมเนี่ยสมมากมากเลย อืมเอามาจับนะ นี่เลย อืม มือ
ปีนั้นเจ้าจำได้มาไปของเพิ่นน่ะ ไปสอดพุ่นน่ะ สี่แยกน้ำมงพุ่น เขาขอดอนคนนึงกับผู้ใหญ่บ้านไปมา สอดน้ำมงกักพุ่น
อืม เขาไปใส่บุ
ไปเซ็นนี่แหละมันบอกน่ะ
อ๋อ
ดอนขนุนมาเลี้ยวใต้ไปพูนออกน้ำมงพุ่น
อืม มันบอกว่าเมื่อเป็นนั่นน่ะ
น้ำท่วมทาง
เฮ้ยมีมีมีเลี้ยวขวานะแม่นน่ะ
อืม แม่นละ ไปฮอดจำได้แต่บ้านเสียวอยู่แต่บ่ <laughs> พีเอสซีมันบอกต้องไปเขาบ้านเสียวสั่น เขาสั่งกันแล้วเขาไปจะไปให้บ้านเสียว <laughs> อืม อืม
ขนุนก็
ครับเนาะ
ก็ผาสมอเมื่อกี้ด้วยนะ
แซ่บพอดี
ก็ผาสมอออกแล้ว
ไม่ต้องหลายหกห่อ อืมครับอืม
ตานี่จังประมาณบ่อยากมาได้ปะเนี่ย
หกห่อ
อืม
ตานี้เอามาเลย
อร่อยมาก
ผมว่าสองเทื่อแล้วไม่ได้ยินตา
แหนมยายเตี้ยช่องอร่อยนัวค่ะ
แซ่บพี่พี่
แซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บมันไม่มาอวยกันที่พี่น้องแซ่บก็คือ
แบบเบิ้ล
แซ่บพี่พี่
แซ่บ อืม
อันนี้กินแซ่บ
น้องหยุดไห้มากันเลย
เบิ้ง
โอ้พอดีละเอามากลางป้าสะดวกสบายดี
นั่น
อืม มอนคอดีเนาะ มอนคอคือกินแล้วลื่นคอลื่นคอสัน กินแล้วลื่นคอดี อืม จนคอแผนกแกะไอ้ข่อยซะหน่อยอืม อ๋อ ข้าบักพริก
อีหลี
อืม
ส้มส้มแซ่บ
ลองพริกก่อนเฮ้ยไปอืมอืม
มันมีในกระเป๋ากระตาบ่
พริกสีเขียวอีกดิ มันยังไปขอบักพริกเพิ่นเนาะ
มันเมื่อวานไปเนี่ย
อืม
หวานเลยเด้อ มาปีหน้ามันได้กิน
ย้ำแล้วอ่ะมาเลิกกับเติมน้ำมันมาหดแล้ว
เออ
เอาเดี๋ยวเอาทีมหมักในทุเรียนไปสิ
มอไซค์มาปะ
นี่นี่หรือหันวะ
ว่ามันต้นทุเรียนสึกเกินแล้วป่ะ
ไม่ใช่ไม่ยิ้มไม่ใช่
เรื่องมื้อล่ะ
เออปีหน้าได้กิน
ถ้ามันมันมีคนหดน้ำกะขายอยู่
ไอ้สิพด
เพราะว่า เพิ่นขึ้นมาจุดอันนี้มันจุดพักรถนี่ครับ คนกินข้าวกินน้ำหลายอยู่น่ะ บักพริกบักเขือบักเล่นนี่ต้องมี ใครเขาสิบ่เมืองก็ย่านนั่นน่ะ
ย่าน
น่ะ
ถ้าเขามายังมาถ่วมอยู่หล่นว่าเขามาแล้วจะมา
อืม หันสีเสียงไม้ก็ยังบ่น่ากลัวหรอกเพราะว่ามื้อเช้านี่เขามาเฮามาก็ยังเที่ยวได้อยู่
นี่ละเสี่ยงมึงเนาะ
อืม
มามอง
ตรงนี้น้ำเข้าถนนละแต่ว่ามันยังไปได้อยู่ไปเลยเนาะ
ถือว่าเขามารู้เร็วน่ะ
อืม
ว่าเจ้าจูน่ะ น้ำมันมาเร็วเด้อ
บ้านผาตั้ง
กำตรงนั้น
มึงเอาน้ำมันเขากับเมื่อเลย เนาะ นั่นก็บ่พอสิได้
เลิศเอาเอาเลิศเก็บเลย
เดี๋ยวจะแกง
กินข้าวแล้วก็เก็บไป
แบบน้ำมันอยู่ เมื่อมันมาต้ม
น้ำมันมาต้มไก่ห้อง น้ำมันมาต้มไก่กัน
อีลีนละ ขายสดก็ได้ขายแล้ว
ต้ม
ต้มรสให้มันขายสดง่าย
แม่น
ในบ้านน้อง
ฮะ อยากเงินมันมีนะมีแต่สเปรย์มีแต่สเปรย์นะ
ยุงร้อยไหล ใส่สีดำแห้งยุง
อยู่อยู่ซ่องเนาะนี่นี่
อืมบอกกับว่าได้เนี่ยพี่น้อง
อืม
ให้เจ้าเสริมกินผู้เดียวเนี่ยเจ้าเสริมซื้อไปกินจากซองแพ็คไปเลยเนี่ยอีหลี กินเลนนะนะ
แซ่บพี่เล็ก
อืม
แต่ว่ากินกับเขาเนี่ยคือกินยอมๆนี่ห่อเดียวเจ้าเสริมกับอิ่ม
มันเป็นสเปรย์มันเป็นอันนั้น
แน่นแน่นเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ แหนมหมู
อืมกดแล้วกดแล้วหาเลย
พี่น้องกินกับเขาไป สนใจ ต้องอร่อยนัว เพราะว่ามันเตี้ยเป็นเทศทุกมื้อ เพิ่นคั่นทุกมื้อ
หาชื่อบ่ขายเนาะ เมาหาสิบนั่น
เขาประเมินแล้วเขาว่าได้ร้อยห้าสิบนะ
โอ้ได้อีหลีดินน่ะสามถุงอยู่น่ะ
ห้าสิบบาท
เขาจะไปขายบ้านอันนั้น
บ้านหักกล้อง สามดอกห้าสิบ
อืม
ไม่ใครบ่เนี่ย ไม่ผู้ใด
ไม่อยู่แล้วนี่แหละ
อย่าเบิ่งดอนคอนกรีตจะเบิดนี่เนาะ
มึงบ่ มึงดีบ่
แล้วหาบ้านมามอนะ
มันมาสุดอันสุดที่ว่าเขามามื้อนั้นน่ะมันออกอยู่อันนั้น ออกอยู่แถวนี้แหละต้นบก
บ่ว่าหันมันออกนี้ต้องออกไปออกลุ่มไปเบิ่งดอกมันกินจะบุดบ่
มันไม่รู้ไหล
ดอกมันกินนะ เห็ดกอมันแหละ
ฝันเตือนนึง เคยฝันอยู่
มันมาเฮ็ดออกนะ
อืมฝันว่าเห็นออกอยู่ดอนนะ
แต่เราจอดเบิ่งอะไรตัวบอกว่ากินเนี่ย
อืม
อืมขา
แซ่บมากเลย
กินกับพริกพอดีเนาะสมๆจ้ะ
อืม
สัญญา
เรียบร้อยจากเดี๋ยวกินคำคำ
อืม นวดละสามคำปุ่นน่ะเนี่ย เฮ้ยสม
ของแค่จังหวัด
สีพริกมัน
หกอันจังหวัด
หกอันแปดสิบห้า
ไปสิบห้าบาท เพราะจริง ถือว่าถูกมากเลย ซื้อน้ำมันเขากับสิบห้าแล้วเนาะอืม
สิบห้าละ
สิบห้าคูณหกหลังบางเป็นไง
สองอันกับสามสิบ
เก้าสิบอืมถือกว่าบ้านเขาอีก อืม เรื่องหกห่อ บางเจ้ากับสิบบาทอยู่แต่ว่ากับบ่มีหมูแน่นแบบนี้นี่นี่หน่อย แล้วมันก็เป็นหมูมันแหลวนะมันไม่เป็นจะกินนี่มันคือเนื้อ
อีอี
อืมแค่น้ำน้ำคอยได้บ้าง อืมห่อที่เราได้เนี่ยไปกินอ่ะ
แค่น้ำสั่น
โอ้ย
เห็นเขา
เสียเสียแล้วล่ะ มันเขาอิ่มแบบน้ำใหม่เนาะ เอานี้นะหางนี่ล่ะจากบึดนี่ เอารถไปหนีก้อนเปล่า
อืม
รถไปหนีก้อนมันจะอ้างเพิ่น เดี๋ยวมันมีคนเขาคนออก อยุนี่ก็ถือว่าอยุป่ากลางลึกนะคะแต่ว่าเพิ่นก็มีบ้านคนอยู่เนาะ อืม สมแซ่บสมแบบ
ไปจับอีกนะ ไม่ได้ขายดอก
น้องโยแบบว่าเอาเข้าตู้เย็นไว้บอกเลยว่ามักรสชาตินี่
มักรสนี้คือกัน
อืม
ถ้าฉันเป็นคนกินส้ม
ไม่มันไม่ใช่ส้มจี๊ดมันส้มปลาเหลี่ยม
เฮ็ดเลย
หาชีพเพื่อน
เขาเห็นส้มแล้วบ้าเห็นบักพริก ใจบ่มา บ่ได้เบิ่งแต่แรกๆ
อืมให้กำลังของ
อืมอืมอืม
นี่จ้ะต้นนึง ได้หมอยก็แบบนึงเองอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว
อืม
เห็นปะ
จากตะก้อนดอก
ก็ดอกหันออกอยู่
อืมแล้วก็ได้ก็ต้องก้อดอกกันล่ะ
อืมถ้าว่าคันใหญ่อีหลีน่ะพี่น้องเพิ่นได้มือนี่เดี๋ยว
ก็หลวงนี่ปุ๊บ
หกเจ็ดดอกเต็มกระตากับไปซ่องมึง
ก็หลวงนี่บ่รู้จักต้นนี่ต่ำซื่อๆ
นี่ก็
ก็หลวงจะบ่รู้จักต้นสัญญางต่ำซื่อ
ใบใหญ่ๆเด้อ เบิ่ง
คันก็ดอกคันมันเห็นเลี้ยวไปไกลๆมันเลี้ยวเห็นล้นสินะ
ก็หลวงตะเบิ้งไงนะมวย
มันข่อยเห็นจั่งซี้ข่อยก็จำได้อยู่ อันนี้ข่อยย่างละเล้งไปข่อยจำบ่ได้
อืมอืมฮะ อืมแซ่บนะ มันข้าวปลาค่ะหิวป่ะ อืม อย่าลืมนะครับพี่น้องสนใจ ทักไปได้เพจช่องอร่อยนัวค่ะ แหนมหมู แหนมหมูยายเตี้ย หกห่อแปดสิบห้าบาทนึงเนาะอืม แซ่บ อืมอิ่มละ บ่อิ่มกับสิว่าจังไหนเนาะค่ะอืม ข้าวเมื่อเป็นติ๊บ มันข้าวโลนึงนะเดี๋ยวจะขีดบ่นี่ <laughs> กินผู้เดียว สำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้กับพาพี่น้องมาเก็บเห็ดค่ะผักเมื่อยได้กับตานิดๆเนาะค่ะกับตาน้อยเฮาล่ะ เพราะว่าเห็ดก็บ่เหิงดอกเสริมว่าแต่ว่าก็มีให้เก็บได้พอได้แกงอยู่เนาะค่ะให้ผู้ใดอยู่บ้านไกลเลี้ยงเคียงกับพอมาอยู่ อันนี้เฮามาก็บ่แม่นว่าหยังเด้พี่น้อง บ้านเฮาบ่มีเก็บช่วงนี้ก็เลยแบบพากันมาเนาะค่ะถึงว่าเฮากับมาเฮาก็บ่รู้ว่าหลายหรือน้อยแต่ว่าก็ต้องขอบพระคุณนะคะพี่แดง พี่แดงแดงเนาะค่ะพี่แดงหลายแดงเพิ่นซื้อแดงคือกันเพิ่นก็โทรไป มาเก็บเห็ดน้ำกันเด้อมื้อนี้เพิ่นจะขึ้นภูแต่มันก็มาพอกันพอดีค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่โทรไปแจ้งสาวเสริมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะสวัสดีค่ะ สาวเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ